วันนี้นะคะก็พามา ชม ซุ้มไก่ของน้าผลนะคะ ที่จังหวัดตราดนะคะ น้าเขาก็เลี้ยงไก่ไว้ประมาณ 50-60 ตัวนะคะ เลี้ยงทั้งในสุ่มแล้วก็เลี้ยงข้างนอกสุ่มนะคะ ก็คือน้าเนี่ยเขากิน เขาเลี้ยงไก่ไก่ก็จะมีปัญหาหน้าซีดนะเขาก็จะแนะนำตัวนี้ค่ะ น้าเขาให้กินตัวนี้นะคะพญาไก่ชนพญาไก่ชนของเราเนี่ยช่วยเรื่องอะไรเรื่องไก่ หงอยหน้าซีดไม่กินข้าวเบื่ออาหารท้องผูกนะคะน้าเขาก็จะป้อนตัวนี้เลยวันละ1แคปซูล นะคะจะทำให้ไก่เนี่ยกลับมาหน้าแดงเหมือนเดิม กลับมาหน้าแดงเหมือนเดิมและที่สำคัญพอกลับมาหน้าแดงแล้วเนี่ยมันสามารถกลับมาตีได้กลับมาปั้มได้แรงไม่ตกนะคะ
แก้หน้าซีดหน้าเซียวหน้าขาวอะไรเงี้ยคือร่างกายไม่สมบูรณ์ภายในไม่ดีบางครั้งมันหน้าซีดแล้ว มันบางครั้งเสียบางตัวเสียไปเลยมันใช้ไม่ได้ถ้ารู้ว่าเริ่มเป็นก็ต้องรีบกินไก่หน้าซีดมันไม่ได้บอกเราไงบางทีเช้านี่เย็นนี่หน้าแดงเช้ามาหน้าซีดมันก็ไม่มียาก็จะไปซื้อที่ไหนยามันก็ต้องซื้อไว้ติดบ้านอ่ะ